ว้าว อรุณสวัสดิ์ค่ะ ความหมอกตอนเช้าๆนะคะ นี่นะคะก็เป็นเต็นท์ที่เรามากาง
Papa.
วันนี้เป็นไรครับ
Where's Papa?
ป๊าป๊าไปล้างจานหนุนไปไหมใส่ถุงเท้า ใส่ถุงเท้าก่อน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ล้างจานนะคะ โบก็เอาจานของเรามาล้างนะ อันนี้เหมือนตู้เย็น อ๋อ มีกุญแจล็อก โอเค ต้องใช้กุญแจ อันนี้เป็นบริเวณที่ซักผ้านะคะ ห้ามล้างจานนะ ก็จะมีป้ายติดไว้นะ ไว้ซักผ้า มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ตรงนั้นก็เป็นเต็นท์เรา นี่ก็เป็นบริเวณแคมปิ้งข้างในนะคะ วิวภูเขาแบบมีหมอก
Hi.
ก็เช้านี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปน้ำตก Kozjak กันนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ จากแคมป์ที่เราพักนี่นะคะ เป็นทางผ่าน ก็จะผ่านอิตาลีด้วยดูทางนะคะ ทางในแผนที่ความคดเคี้ยว อีกห้าสิบห้านาทีเราก็จะไปถึงจุดหมายนะข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกนะคะ ดูจากใน Google Map แล้วมันหักศอก โค้งหักศอกขึ้นนะคะ แล้วก็ขึ้นมาสูงมาก อีก สามสิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะไปถึงจุดหมายเรานะ ทางก็จะแคบๆหน่อยนะคะ ขึ้นเขาลงเขาอยู่อย่างนี้นะ ว้าว เริ่มมีแดดแล้วนะคะ ก็อากาศ เริ่มดีแล้วตอนนี้อุณหภูมิ สิบเจ็ด องศานะคะ
Dem Streckenverlauf einen Kilometer folgen.
Only one way this. ว้าว อันนี้ทาง one way นะคะ ตอนนี้โบก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะคะ นี่โบจอดรถไว้ด้านหลังนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินตามกลุ่มข้างหน้าไปนะคะ โบไม่รู้ว่าทำไมโทรศัพท์โบอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้นะ <laughs> ใช้ได้แต่ของโทรศัพท์พี่มาก อันนี้เป็นแคมป์อะไรอะเลเซอร์ เลซ่า แคมป์เลซ่า นี่นะเขาก็มีเช้าแคมป์นะคะ ตั้งแคมป์ตรงนี้ได้นะ กลางหุบเขาแม่น้ำน้ำตกนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางไปน้ำตกนะ Slap Kozjak นี่นะคะ มีแผนที่บอกนะ เส้นทาง trekking นะคะ ดูน้ำสิ สีฟ้า สีเขียวแบบพูดไม่ถูกอะ่ะ เป็นสีแบบเขียวๆใสๆเนาะ ว้าว น้ำใสมากโบว่าลงไปถ่ายข้างล่างอะ่ะ นั่นไง คนลงไปข้างล่างกันนะคะ มันต้องลงไปข้างล่างนะ มันถึงจะสวยนะ โอเค มีสองฝั่ง ฝั่งนี้มีอะไร เดี๋ยวโบขอแวะดูหน่อย ข้างหน้าเป็นน้ำตก เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ น้ำใสมากเลยนะคะ ไปไหนได้อีกเนี่ย ขึ้นไปข้างบนก็ได้อีกนะคะ มีแบบไปปีนหน้าผาด้วย แล้วก็นี่น้ำตกที่เราจะไปนะคะ ไปต่อทางนี้ เดี๋ยวรอพี่มากมา เข้าไปพร้อมกัน คนละห้ายูโร ผู้ใหญ่ห้ายูโรนะ แต่ว่าโคดี้ฟรีนะคะ แต่บอกว่าน้ำมันไม่ค่อยมีอะนะ เหมือนน้ำมันแห้งนะคะ โอ้ ร่มเย็นเย็นสบายจัง ไม่หนาวนะคะ อากาศแบบเย็นเย็น ธรรมชาติโอโซนนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ มีบันไดขึ้นไปข้างบนอีกนะคะเนี่ย สวยมาก รองเท้าไฮกิ้งดีที่สุดนะคะ อาจจะลื่นได้ไง ว้าว โอ้โห เฮ้ยทางสวย เฮ้ยผมไม่เคยเจอน้ำตกในถ้ำ เฮ้ยมันสวยมาก โอ้โห มันสวยมากนะคะ ทุกคนมันสวยมาก ว้าว ผมไม่เคยเจอ วิวแบบอลังการมากทุกคน มันดีมากเขากันไว้ให้แค่นักท่องเที่ยวอยู่ข้างบนนี้นะคะ ไม่สามารถลงไปได้ไม่นั้นเราก็จะได้ภาพแบบติดคนอะไรเงี้ย อันนี้เขากันไว้ให้นักท่องเที่ยวอยู่แต่ข้างบน นะ ก็เลยได้ภาพแบบสวยๆแบบนี้นะคะ เฮ้ยก็สวยจริงนะทุกคน ดูด้วยตาก็สวยเพราะว่าดูผ่านกล้องก็สวยนะ ว้าว นี่ทางลงนะคะ ต้องระวัง แต่เขามีป้ายติดเอาไว้ทุกที่เลยนะคะ ตรงทางซื้อตั๋วด้วยนะว่าห้ามเอาขา จุ่มไปในน้ำนะ ถึงจะถอดถุงเท้าถอดรองเท้าก็ห้ามนะคะ นี่ น้ำเขาก็จะใสไร้คนมายุ่งวุ่นวายนะคะ แล้วน้ำมันก็จะ ไหลต่อลงไปข้างล่างเนาะ นี่เดี๋ยวโบถ่ายรูปซะหน่อย ตอนนี้โบมาแวะเก็บตกเอ่อทางกลับนะคะ ก็ แวะมาเจอ นี่ทางที่เรามาแล้วเราไม่ได้แวะนะ เรารีบเดินไปน้ำตกนะคะ โบก็อยากจะลงไปข้างล่างด้วยนะคะ ไปถ่ายรูป คนก็เล่นน้ำอะไรกันเนาะ น้ำใสน่าเล่นมากเลยอ่ะ สุดยอด จากจุดชมวิวเมื่อกี้นะคะ ที่เราไปยืนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันมาเนาะ โบก็จะกลับไปตรงสะพานนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเดินลงไปข้างล่างน้ำตกนะคะ อุ้ยมีคนจะกระโดดสะพานเว้ย เฮ้ย โอ้ยสุดยอด ทุกคนเห็นปะ เขาโดดลงจากสะพานเว้ย แต่เรากลัวลูกตกสะพานก็โดดลงจากสะพานนะคะ นี่นะโบก็ อยากจะมา ถ่ายอีกสักทีหนึ่งนะคะ เด็กก็มา เล่นน้ำกระโดดเล่นน้ำกันเนาะ ว้าว สุดยอดมาก นี่ตอนนี้แดดออกแล้วแบบ น้ำใสแบบน้ำดีมาก ภาพกำลังสวยเลยนะคะ น้ำใสนี่ ดีสุดๆ ฝั่งนี้ก็สวยอยู่นะ ฝั่งนี้ก็สวยนะคะ เดินมาเรื่อยๆ จะมีจุดแวะนั่งพัก
Da!
Was ist da? Oh ja. Eidechse.
Mama, ich habe eine Eidechse gesehen.
Wohin?
Da unten Gecko.
Die, die ist da, die ist da unten.
อ่า จิ้งเหลนพอดีค่ะ
Schau mal.
พอดีเห็นจิ้งเหลนเหรอครับลูก โอ้โห พอดีเห็น จิ้งเหลน
Kann ich das mal sehen?
อ่ะแวะพักกินน้ำกันก่อนนะคะ
Was?
กินน้ำกินขนมกันก่อน
Willst du noch einen Keks essen?
ตอนนี้เราก็จะเดินลงมานะคะ จากด้านบนจุดชมวิวตรงนั้น ก็จะเดินไปจุดด้านล่างน้ำตกนะ ไปสัมผัสน้ำเย็นๆกันสักหน่อยนะคะ ขอถ่ายรูปตรงสะพานหน่อยนะคะ นี่นะ พยายามไปทางที่แบบ เอ๊ยยังไงดี ลอดไม้นี้เข้าไปนะคะ ลึกลับซับซ้อน ซ่อนเงื่อน จะโดนบาดไหมโอ้แต่โบจะถอดรองเท้าก่อนนะ เพราะว่าอยากแช่ขา จุ่มขานะคะ ไปว้ายน้ำเย็น เย็นเยือก แต่ก็อากาศร้อน เข้ากันได้ดีมาก น้ำเย็นมาก มาแวะจอดรถข้างทางนะคะ เราจะไปกินข้าว เห็นร้านอาหารตรงนั้นนะ ก่อนไปน้ำตกโบก้านะคะ ของโบมาแล้วนะคะ เป็น mix grill mix กับเนื้อหลายอย่าง
Nee.
ของโคดี้เป็นสปาเกตตี้โบโลเนส แล้วก็ของพี่มากเป็นคาชิชิ
Au.
พร้อมกับ
Au.
Was?
Hab ich mag auch.
โอเคเราได้ที่จอดรถนะคะ ตอนนี้โบก็จะเดินไปดูน้ำตกโบก้านะคะ โบเห็นน้ำมันแห้งๆอ่ะ โบไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่า แล้วก็ใน map บอกถ้าจะเดินไปถึงน้ำตกเลยอ่ะสามชั่วโมงนะคะ ในการเดินไปสำหรับเราแล้วมันมันนาน <laughs> สำหรับคนอื่นนู่นเขาเข้าแถวเดิน ไปเตรียมขึ้นเขาแล้วนะคะ นี่นะ น้ำตกโบก้านะ โอเคโบก็อ่านคร่าวๆนะคะ ก็คือเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดใน Slovenia แล้วก็สูง หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตร แวะมาจอดรถเฉยๆนะ มาดูป้ายชื่อน้ำตกนะคะ ก็กลับแล้ว ไปที่อื่นต่อ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งก็จะไปถึงอีกน้ำตกก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้โบก็มาถึงน้ำตกนี่ขึ้นชื่อให้ง่ายๆนะคะ ง่ายดี ก็เอารถมาจอดตรงนี้ เขาบอกว่าสองชั่วโมงห้ายูโรนะ มีป้ายบอกอยู่นะคะ อันนี้โบก็มาดูทางที่แบบขึ้นไปชมน้ำตกนี้นะคะ ขึ้น ตรงที่เราจอดรถตรงนั้นนะ แล้วก็ตรงทางขึ้นนี่เลยนะ มาแล้วครับ มาแล้วครับโคดี้มาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห คนมีอายุเขาก็แบบชิลๆนะคะ ใส่เสื้อใส่กางเกงแบบ ไม่ต้องแบบจัดเต็มเขาก็ขึ้นไปกันนะ ขึ้นไปดูยอดน้ำตก สองพ่อลูกเดินขึ้นไปแล้วนะคะ <laughs> ที่นี่เสียแค่ค่าที่จอดรถนะคะ สองชั่วโมงห้ายูโรนะ ก็โอเคเลยนะ ยืนตรงนี้ละอองน้ำยังแบบ กระเด็นมาถึงนะคะ ข้างหลัง ว้าว ทางนั้นก็เดินไปได้นะ เดินไปอ้อมด้านหลังน้ำตกนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ เดินไปด้านหลังน้ำตกนะคะ ที่สเต็ปแบบว่ามันลื่นลงไปได้นะคะ แต่รองเท้าโบมันเป็นรองเท้าไฮกิ้งไง ก็เลย พอจะไปได้นะคะ ของพี่ว่ามันเป็น New Balance บอกว่ามันลื่นอ่ะ มันไม่เกาะ อุ๊ยมีแมงมุมด้วยนะคะ ก็เปียกอยู่ ตรงนี้ก็เป็นน้ำ น้ำหยดน้ำย้อยนะคะ โอ้พี่มาก
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
โอ้ยน้ำเข้าตา ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ อันนี้แวะดูป้ายสักหน่อยหนึ่ง
Ach so.
ขึ้นไปได้อีก เราไม่ขึ้นไปแล้วเราจะลง เย่ <laughs> ตอนนี้โบ มาแวะจอดรถตรงนี้นะคะ ตอนขามาโบเห็น ตรงนี้มันสวยนะคะ สวยดีนะ บนสะพานนี้นะคะ ข้างหลังก็เป็นโบสถ์น้อยๆนะคะ ตรงนี้ มีน้ำตกอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นน้ำตก แต่ตรงนี้เรามองอะไรไม่เห็นเลย ไม่มีทางลงแล้วนะคะ มีแค่ตรงนี้นะ ก็เป็นฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับโบสถ์แมว ทางที่เราไปไฮกิ้งน้ำตกกันมานะคะ ไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แคมป์เราละ กลับไปอาบนงอาบน้ำพักผ่อน เขาไม่ทำทางให้คนลงไปเลยนะ เขาน่าจะอนุรักษ์น้ำอ่ะ ไม่อยากให้คน นักท่องเที่ยวลงไปแบบ สายน้ำแบบนี้นะคะ หรือมันอันตรายโบก็ไม่รู้นะ